ครับผม
ว่าว่าที่ไปประท้วงหั่นน่ะว่าประท้วงใดก็
ผมอ๋อผมว่าจะไปช่วงเดี๋ยวคันนายกคนใหม่ผู้ใดได้เป็นกระซัง
เออเสียให้ยกเลิก
ผมสิ ผมสิพา
คนจนอีกว่าติ
ผมสิพา ผมสิพาคนรวยเด้ไปยกเลิกบัตรคนจน
อืม
เพราะว่าประเทศไทยมีคนจนเนี่ยไปเบิ่งจปทสาธารณสุขนะครับเด้อ
เหตุ เหตุผล
อืม
สาธารณสุขจปทพื้นฐานนะครับผมจักบ่
บ่มีคนจนอยู่
แม่สาธารณสุขบ่บ่แม่นกรมพัฒนาชุมชนติกรมพัฒนาชุมชนบ่จปท
ครับ อ่าไปไปสำรวจเบิ่งเด้อครับเด้อบ่มีคนถูกข์คนยากหรอกครับจปทผ่านหมดครับ
ประชาชุมชนล่ะ
ตกบ่ได้
ประเทศไทยเนี่ย
ตกบ่ได้
ครับ
ตกบ่ได้มาแก้คือเก่า
เพราะฉะนั้นก็บ่มีคนจนครับ
มีอยู่ตกนิดหน่อยตกบ้านละบ่ยาบ้านหนึ่งกับคนหนึ่งสองคน บางบ้านก็บ่ตกบ่ค่อยตกคนละหลาย
อัน อันนี้อันนี้บ่ให้ออกสาธารณะครับที่เว้าอยู่นี่อย่าเอาหน้าไปออกเด้อตัดหน้าไปเด้อครับเสียงออกได้อยู่อย่าเอาหน้าไปเด้อ
ออกได้บ่เป็นหยังดอก
บ่ให้เอาหน้าเอาแต่เสียง
ออกก็บ่เป็นหยังดอก
เอาแต่เสียงครับ
นาก็บ่
เอาเอา
เด้อ
เป็นหยังว่าได้ไหม
เออเว้าให้ครบนาทีก่อนมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวสิมีกัน ไอเอาเอาอันไปยังก่อนไปยังก่อน ไป อบรมไปทัศนวิสัยหยังอีกกัน
<laughs>
<laughs> ยาก